คุยคดีตีข่าว สนับสนุนโดย
กลับมาในช่วงนี้เช่นเคยค่ะ เราจะมาตอบคำถามด้านกฎหมายกับอาจารย์ประมาณกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับน้องเมลครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงคุยคดี ตีข่าว
อื้อหือ <laughs> ตีแรงมากเลย <laughs> ค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมสามารถฝากข้อความเสียงได้นะครับถ้ามีคำถามข้อกฎหมายฝากข้อความเสียงที่ดอกจันสามสามหกศูนย์ห้าหก
ค่ะ ค่ะ และส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้นะคะที่ สี่หนึ่งห้า ห้าห้าห้าหก ค่ะ
ครับแล้วถ้าแบบ มีภาวะเอ๊ะอะไรขี้หลงขี้ลืมทำไมพักนี้ลืมโน่นลืมนี่
ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวลืมมือถือเดี๋ยวลืม ผูกเนคไทเดี๋ยวลืมเอารองเท้าขึ้นรถเคยเคยไหม
คุณ เคยแบบลืมกุญแจรถ
อ่า กุญแจรถมาขึ้นรถกันสบายแล้วลืมอ้าวไม่มีกุญแจ
ค่ะ
ปัญหาคือขึ้นรถแล้วขับพอถึงที่ทำงาน ลืมเอารองเท้าหนังมา
อืม
เคยไหม
ใส่รองเท้าแตะไปทำงาน
<laughs> เคยนะไปว่าความ
ค่ะ โอ
ว่าความต้องใส่รองเท้าหนัง
้ อืม
ปรากฏถึงศาลปั๊บปลงปั๊บ
อ้าว
อ้าวลืมแล้วเอารองเท้าหนังครับมีแต่รองเท้าแตะ
<laughs> ทำไงอะใส่รองเท้าแตะว่าความเหรอ
ทำไง เขาทำไงครับจะไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่ก็ซื้อไม่ทันจะกลับไปเอาก็เอาไม่ได้
<laughs> อ่า ค่ะ
อันนี้แหละมันเริ่มส่งสัญญาณให้เราว่ามันความจำของเราเนี่ยมันเริ่ม ไม่ปกติแล้ว
ค่ะอาจารย์
ขอแนะนำเลยครับดูแลสมองของเราด้วย เอ็ม ดี เมด เภสัชโภชนภัณฑ์ เอ็ม ดี เมด งานวิจัยของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เขา
ค่ะ
เป๊ะเลยนะครับ สมองดีเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ติดต่อทีมงานได้เลยครับอ่าเอาข้อความเสียงฝากไว้เยอะน้องเมล
ค่ะอาจารย์ไปฟังเลยดีกว่า
เอาเลยครับเชิญเลยครับทีมงานครับ
คือว่าแฟนผมเนี่ยเขาไปกู้เงิน นะฮะแต่ว่าเป็นบริษัทที่เขาให้กู้เงิน สองที่ แล้วคราวเนี้ยเขาส่งมั่งไม่ได้ส่งมั่ง อาตอนนี้เขาจะ ส่งเรื่องฟ้องศาล ผมก็คือสามีเขาที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แต่ว่าตอนเนี้ยเจ้าตัวเขาหายตัวไปแล้วผมติดต่อเขาไม่ได้เขาหนีไปแล้วผมก็เลยอยากถามว่าผมต้องโดนอะไรมั่งครับถ้าเกิดมีหมายศาลเรียกตัว
เป็นแฟนที่ดีมากเลยนะ
ค่ะ
สร้างหนี้สร้างสิน
ทิ้งหนี้ไว้ให้
สร้างหนี้สร้างสินแล้วก็ใช้เขาบ้างไม่ใช้เขาบ้าง
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไม่พอหายไปเลย
อืม
ก็เรียกมาตามพอเราเอาอย่างนี้ ถ้าเป็นสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสเลย
ค่ะ
ทรัพย์สินที่ได้ได้มาหลังแต่งงานเป็นสินสมรส
แต่หนี้สินที่ได้มาระหว่างแต่งงานก็เป็นหนี้เหมือนกัน
ก็เป็นสินสมรสก็ต้องดูด้วยเราเซ็นยินยอมด้วยไหมอย่างที่ว่าเขาไปเซ็นกู้เราไม่ได้ไปเซ็นยินยอม
ค่ะ อ๋อ อันนั้นก็ไม่ต้องรับหนี้ร่วมกันนะคะ
ก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่หนี้สมรส
อือฮึ
เป็นหนี้ส่วนตัวเขา
อ๋อ
กรณีนี้อาจจะเป็นเรื่องหนี้ส่วนตัว
ค่ะ
ถามว่ามันจะพัวพันเราไหมก็พัวพันตอนไหนรู้ไหม ตอนที่ว่าพอเป็นหนี้ส่วนตัวเขาพอเขาฟ้องเสร็จไปยึดทรัพย์ส่วนตัวไม่มี
อืม
เขาก็มาหาที่สินสมรส
อ
แต่สินสมรสเนี่ย
ืม
ถ้ามีสินสมรสเนี่ยมันเป็นของเมียครึ่งหนึ่งของเราครึ่งหนึ่ง
ค่ะอาจารย์
คู่สมรสเนี่ยคนละครึ่งเพราะฉะนั้น ถ้ามีสินสมรสก็อาจจะลำบากตรงที่ว่าเวลาเขาฟ้องเสร็จเขาก็มายึดจากสินสมรสเราไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
จะลำบากก็แค่ตรงนั้นแหละครับนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราแต่งงานอยู่กันมาสามปีห้าปีเจ็ดปีชีวิตไม่มีอะไรเลยมีแต่วิญญาณความรักและความรู้สึกก็ไม่น่าเป็นห่วง เพราะไม่มีอะไรให้ยึด เอาเชิญสินต่อไปเลยครับ
อาจารย์ครับสวัสดีครับไอเรื่องปัญหา
ครับ
อ่าค้ำประกันรถตู้นี้เอามีสิทธิ์ยึดทรัพย์ได้ไหมครับ
โอ้ย เป็นผู้ค้ำประกันจะไปรถได้ไงไม่ได้ เป็นผู้ค้ำประกันไม่มีสิทธิ์อะไรเลยครับมีหน้าที่จ่ายตังค์อย่างเดียว
อืมแต่ว่าเห็นที่อาจารย์บอกว่าตอนนี้มีกฎหมายค้ำประกันอันใหม่ออกมา
ใช่กฎหมายค้ำประกันใหม่มาก็ยังให้ผู้ค้ำประกันมีโอกาสหายใจบ้าง
ค่ะ ดีขึ้นยังไงอาจารย์
คือ ก็มันดีขึ้นที่ว่าเวลาลูกหนี้เขาผิดนัดปั๊บ
ค่ะ
เจ้าหนี้จะมาบอกกล่าวเราภายในหกสิบวัน
ค่ะ
ถ้าไม่บอกกล่าวเราว่าอีกสามเดือนห้าเดือนอีกปีที่เขามาบอกเรา ดอกเบี้ย ค่าสินไหมทดแทนพวกนี้เราไม่รับผิดชอบ
อืม แต่ว่าเงินต้นก็ยังต้องใช้อยู่
แต่นี่อ่านี่จะรับผิดชอบอยู่
โอ้โห อ่ะ ก็ถือว่าดีขึ้นนิดนึง
แต่เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีกฎหมายค้ำประกันตัวนี้ออกมาเนี่ย สามปีห้าปีเขามาบอกกล่าวเราเราก็รับผิดชอบดอกเบี้ยตลอด
อือฮึดอกเบี้ยที่สะสมมาระยะเวลาที่เป็นหนี้อีก
ใช่ ใช่แต่ปัจจุบันนี้ค้ำประกันกฎหมายค้ำประกันเขาเปลี่ยนไปเยอะ
อืม
ให้ผู้ผู้ค้ำประกันมีโอกาสหายใจบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าที่ถามมาเนี่ยผู้ค้ำประกัน มีสิทธิ์ไปยึดรถได้ไหมด้วยว่า พอเขาไม่ผ่อนเราเป็นผู้ค้ำไปยึดรถมาเลย
อืม ไม่ได
ไม่มีสิทธิ์ไม่ได้เลยครับ
้ ค่ะ
ผู้ค้ำประกันมีแต่หน้าที่
หน้าที่ในการชำระหนี้
หน้าที่ชำระหนี้เวลาลูกหนี้ไม่ยอมชำระหนี้
ค่ะ
ไม่มีสิทธิ์อะไรเลย
อ่า
อืม
ดู เอส เอ็ม เอส บ้างดีกว่าอาจารย์
อ่าบ้างเดี๋ยวดู
ค่ะ เอส เอ็ม เอส แรกนะคะ ผมทำงานออกแบบตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ให้กับลูกค้า พองานเสร็จลูกค้าก็เบี้ยวเงินค่ะแต่ว่าไม่ได้ทำสัญญาอะไรไว้เลย
ทั้งปี
เมื่อทวงถามไปที่ลูกค้าก็บอกมีแล้วจะให้ นี่ก็ผ่านไปสี่เดือนแล้ว ยังไม่มาจ่ายผมจะทำอะไรได้บ้างครับ
ก็ลูกค้าเขาไปประเภทเดียวกัน ประเภทเดียวกันคือว่าไม่มี ไม่หนี
ไม่หนีไม่จ่าย
แล้วก็ไม่จ่าย ลูกค้าประเภทนี้นะครับทั้งปี
อืม ทำยังไงได้บ้างอาจารย์
ก็ได้เราเลยครับตามกฎหมายเลยนะครับ สัญญาจ้างทำของเนี่ยตามกฎหมายถึงแม้ไม่มีลายลักษณ์อักษรไม่มีสัญญาต่อกันฟ้องร้องได้
อืม
เราทำงานให้เขาเสร็จไปแล้วแล้วเขาไม่ยอมชำระหนี้เรา ฟ้องร้องได้ครับแต่ต้องฟ้อง
คือมัน
ภายในสองปี
คือมันมีหลักฐานก็คือไอ้ตัวที่เราไปสร้างให้เขานั่นแหละใช่ไหม
ใช่ก็นี่ไง
ก็เห็นอยู่เป็นหลักฐานใช่
บ้านเขาไง บ้านเขาที่พวกนี้คือหลักฐานหมดเลยที่เรามองเห็นเนี่ย
อ๋อ
สิ่งที่เราสร้างไปเนี่ยเป็นหลักฐานที่มองเห็นเลยครับแม้ว่าไม่มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร
ค่ะ อืม อ่ะ
ฟ้องร้องได้ครับฟ้องเลยแต่ต้องฟ้องภายในสองปีนะอย่าช้า
ค่ะ ค่ะ อาจารย์วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
อ้าวเฮ้ย
ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันอีกครู่หนึ่งค่ะ
ในคุยข่าวสิบโมง